ท่านประธานคะท่านประธานดิฉันขอประท้วงให้ยกมือทั้งวันรอนานจนง่วงทำไมไม่เรียกล่ะคะดูมือดิฉันสิคะมันยกแล้วยกอีกยกจนมือแทบจะฉีก
คือว่าคือมือแห้งจังเลยนะจ๊ะ
เอ๊ะท่านประธานทำไมมายุ่งกับมือดิฉันล่ะคะ
เห็นหน้าสวยๆมือไม่สวยประธานก็เสียดาย
ก็ตั้งแต่มีโควิดชีวิตดิฉันก็เปลี่ยนไปต้องคาดหน้ากากใช้แอลกอฮอล์ใช้วันละครั้งก็ไม่พอ
อ๋อผมเองก็ใช้
ขึ้นรถไฟฟ้าก็กดเดินไปช้อปปิ้งก็กดจนมือไม้แห้งหมด
ก็พอเข้าใจผมมีของมาแนะนำลองเอาไปใช้กัน LG ARR Lotion อันนี้ไงอ่ะลองทาดูดีไหม
ค่ะ อุ๊ยดีค่ะทาแล้วนุ่มชุ่มชื้นคืนผิวได้ทันใจขอชื่ออีกครั้งนะคะท่านดิฉันจะได้ไปซื้อเผื่อคราวหน้ายกมือท่านจะได้สนใจ
LG ARR Lotion และครีมรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนาน
LG ARR Lotion
จ้า
LG ARR Lotion
มีแบบครีมด้วยนะ
รักษาความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนาน LG ARR Lotion
LG ARR Lotion และครีม LG
LG ARR Lotion
ARR Lotion และครีม
LG ARR ช่วยดึงดูดเก็บกักรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนานมีประสิทธิภาพ